สวัสดีครับสาวๆ Beauty Buffet ทุกๆ สาขาครับ วันนี้พี่บิ๊กนะครับมีกิจกรรมดีๆจะมาบอกก็คือว่าวันนี้นะครับต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับพี่บิ๊กจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางไทย dessert หรือขนมไทยของเรานั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากแต่งเสร็จแล้วจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะเพราะว่ากิจกรรมหลังจากแต่งหน้าเสร็จนะคะเราจะมีการท้าเกิดขึ้นส่วนจะเป็นการท้าใครอะไรยังไงเจอกันนะคะหลังจากแต่งหน้าจบครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการแต่งหน้าในในส่วนของไทย dessert หรือขนมไทยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของซีรีส์ขนมไทยนี้นะคะเวลาโดนน้ำจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนจะโดนน้ำเราได้มีการท้าทายกันเกิดขึ้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะท้าทายอะไรยังไงค่ะพี่บิ๊กนะคะสำหรับวันนี้พี่บิ๊กก็จะมาขอท้าน้องสาขาต่างๆนะคะ
สาขาสาขาแรกนั่นก็คือน้องอัมพิกาสาขาโลตัสท่ายางนะคะ และสาขาที่สองก็จะขอท้าน้องผักบุ้งสาขาเซ็นทรัล สาขาหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่
สาขาที่สามก็จะขอท้าน้องเจี๊ยบสาขาเซนจูรี่นะคะ ให้มารับคำท้ากับการ
แต่งหน้าท้าสาดโปรเจกต์ใหญ่ในการต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ในวันนี้นะคะและถ้าเกิดว่าน้องกล้านะคะโปรดรับคำท้าพี่บิ๊กแล้วก็ทำคลิปวิดีโอสวยๆมาด้วยนะคะตอนนี้พี่บิ๊กพร้อมแล้วค่ะกับการแต่งหน้าท้าสาดในวันนี้ค่ะหนึ่งสองสาม เอาอีกเยอะๆ แล้วสาวๆที่พี่บิ๊กท้าไปอย่าลืมรับคำท้านะคะกฎกติกาก็คือแต่งหน้าท้าสาดในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่าลืมนะคะน้องผักบุ้งน้องอัมพิกาและน้องเจี๊ยบเซนจูรี่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะแต่งหน้าท้าสาดจ้ะบ๊ายบาย